อรุโณทัยจิต และก็คุณเจริญ มีทองแสน เพื่อที่จะประกอบธุรกิจ ณ บัดนี้ สาธุ อิมินา สักกาเรนะ พุทธัง ปูเชมิ อิมินา สักกาเรนะ ธัมมัง ปูเชมิ อิมินา สักกาเรนะ สังฆัง ปูเชมิ อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สังฆัง นะมามิ สัคเค กาเม จะ รูเป สิริสิขะระตะเฏ จันตะลิกเข วิมาเน ทีเป รัฏเฐ จะ คาเม ตะรุวะนะคาเน เขหะวัตถุมหิ เขตเต พรหมา จายันตุ เทวา ชะละถะละวิสะเม ยักขา คันธัพพะนาคา ติฏฐันตา สันติเก ยัง มุนิวะระวะจะนัง สาธโว เม สุณันตุ สุณันตุ โภนตุ เย เทวา สังฆา ดูราเทพยดาเจ้าทั้งหลาย ที่สิงสถิตอยู่บนชั้นกามภพหกชั้น รูปภพ 16 ชั้น อยู่บนยอดเขาและเหวห้วย อยู่ในวิมานอากาศ ตนอยู่ในทวีปต่างๆ มีอุดรทวีปเป็นต้น ตนอยู่ในขงเขตประเทศเมืองไทย ตนอยู่ในพงไพรและป่าไม้ ตนอยู่ในเรือนซานทุกแห่ง ไร่นาทุกแห่ง ตนสถิตรักษาอยู่บนแผ่นปฐพี อันมีแม่นางธรณีเป็นเค้า ให้พรลูกหลานที่ชื่อว่าคุณอัญญาพร อรุโณทัยจิต และคุณเจริญ มีทองแสน ผู้กำลังบายศรีสู่ขวัญในมื้อนี้วันนี้ ให้เขานั้นจงอยู่ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ Buddhaṃ āyuvaḍḍhanaṃ te jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ āyuvaḍḍhanaṃ te jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ āyuvaḍḍhanaṃ te jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ āyuvaḍḍhanaṃ te jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ āyuvaḍḍhanaṃ te jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ āyuvaḍḍhanaṃ te jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ āyuvaḍḍhanaṃ te jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ āyuvaḍḍhanaṃ te jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ āyuvaḍḍhanaṃ te jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. จุดเทียนเองนะ น้ำมนต์ น้ำมนต์ Itipi so visesehi isese buddhamena hi imena buddhataṃ so hi so taṃ buddhapītihi. Itipi so visesehi isese buddhamena hi imena buddhataṃ so hi so taṃ buddhapītihi. Itipi so visesehi isese buddhamena hi imena buddhataṃ so hi so taṃ buddhapītihi. Karaṇīyamatthakusalena yantaṃ santaṃ padaṃ abhisamecca, sakko ujū ca suhujū ca suvaco cassa mudu anatimānī. Santussako ca subharo ca appakicco ca sallahukavutti, santindriyo ca nipako ca appagabbho kulesu ananugiddho. Na ca khuddaṃ samācare kiñci yena viññū pare upavadeyyuṃ. Sukhino vā khemino hontu, sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha, nātimaññetha katthaci naṃ kiñci, byārosanā paṭighasaññā nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttaṃ āyusā ekaputtamanurakkhe, evampi sabbabhūtesu mānasambhāvaye aparimāṇaṃ. Mettāsmiṃ mānasambhāvaye aparimāṇaṃ, uddhaṃ adho ca tiriyañca asambādhaṃ averaṃ asapattaṃ. Nisinno vā sayāno vā yāvatassa vigatamiddho, etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya, brahmametaṃ vihāraṃ idhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā dassanena sampanno, kāmesu vineyya gedhaṃ, na hi jātu gabbhaseyyaṃ punaretīti. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, buddhaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, dhammaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, saṅghaṃ สมาสุวัตถิ โหนตุ ยันทุนนิมิตตัง อวมังคลัญจะ โย จามนาโป สกุณัสสะ สัทธามิ สาธุเด้อ น้ำอันนี้เป็นน้ำอุทกังอันวิเศษ สามารถปัดเหตุฮ้อนหายจ่อยบ่เหลือ สิไปเหนือไปใต้ สิไปไทยทางล่าง เฮ็ดให้ใสสว่างแจ้ง เห็นฮู้ปองธรรม ไผผู้มีหำกรรมฮ้าย บ่สบายหายส่วง เคยเจ็บหัวปวดร้าว คราวนี้ก็สิหาย น้ำบิดฝ้ายแก้วนี้ พระมุนีจอมปราชญ์ศาสดาเอกแก้วประทานแล้วจึงสิทธิ์ไป ป้งไปถืกคนไข้ไอจามปวดบวมก็สิหายส่วงเซา มีแฮงฟื้นส่วงเซา ป้งไปถืกผู้เฒ่าผมขาวแขวร้อนก็สิกลับหนุ่มแน่นสองเต้าเต็งตึง ป้งไปถืกเด็กน้อยก็สิหนุ่มเป็นสาว ป้งไปถืกผู้สาวก็สิงามคือนางฟ้า บ่มีไผฝ้า มีผิวพรรณผุดผ่อง ให้เจ้าเหลื่อมมองๆ ผู้บ่าวย่องทั่วเมือง ป้งไปถืกคนหัวล้านก็ได้ผมปลงใหม่ คิดอันใดทำอันใดก็สิได้สมเจ้าปรารถนา ป้งไปถืกพ่อลุงแม่ป้า อาวอาน้าบ่าว ก็สิได้ก้าวหน้าเจริญล้ำบ่ถอย ป้งไปถืกผู้ซอยขอได้เป็นผู้ใหญ่บ้าน ป้งไปถืกผู้ใหญ่บ้านขอให้ได้เป็นกำนัน ป้งไปถืกนายพันก็ได้เป็นนายพลพุ้นเด้อ ป้งไปถืกนายอำเภอก็ได้เป็นผู้ว่า ป้งไปถืกพ่อค้าก็ได้กำไร ป้งไปถืกผู้ใดผู้ใดก็ขอให้เจริญรุ่งเรือง ป้งไปถืกซุมหมอ อบต. อสม. ยูทูบเบอร์ ขอให้ถืกลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 เด้อ พ่อครับ พ่อเอ้ย สาธุ อยู่ดีมีแฮง
สาธุ
ก่อนนะ เนรมิตปราสาทแก้วก่อแป๋งเมืองนาคองเฮืองดศราชเจียงเกืออ่านคุณเม็งเงินยังเซ็งเนาเนืองข้างข้าง สาพรังพร้อมฝูงหมู่เสนาเทวดามาเป็นบริวารแวดล้อมมาอยู่นั่งอ้อมทุกหมู่โยธา ทั้งนาคานาคีครุฑนาคทุกภาคพร้อมธรณีเมขลาสีสาวเทา เสือทนเท้าบรมเมธบรมบุญวรฤทธิกาวแผ่นฟ้าเจตังยานกุมภกันดานยมราช จาตุโรอาจองค์หลวงทั้งปวงบนบรมเจ้าฟ้า เดชะกากว่าสิ่งทั้งหลายจึงยายังพระพรลงมาคุ้มลงมาตุ้มหมู่ฝูงคน ให้หายกังวลและเดือดร้อนโพยพยาธิคนภัยไปทั้งภายในและภายนอก แดนดาวเคราะห์คีรีพระฤาษีสิทธิเดชจอมตราเพศอาคมนิยมประสิทธิ์ ปราสาทพรแก้วอาจดวงดีเมื่อ